มารีวิวรถ เจ็ด ที่นั่งนะครับโฉมปี สองพันสิบเจ็ด ใหม่ๆ แบบนี้เลยนะครับ จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับผม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกอไม้นะครับ ตรวจเจอรับซื้อคืนเต็มจำนวนเงินมาดูกันจริงไหม สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับนะที่โชว์รูมรถยนต์มือ สอง เพอร์เฟคคาร์ นะครับ ซอยลาซาล แปดสิบเจ็ด ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า เขตบางนา กรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้มารีวิวรถ เจ็ด ที่นั่งนะครับนะ แบรนด์ Honda นะครับ น่าใช้งานแบบโฉมปี สองพันสิบเจ็ด ใหม่ๆ แบบนี้เลยนะครับ เลขไมล์ใช้งานมาเพียงแค่แสนหน่อยๆ เท่านั้นนะครับ กับราคาขายครับสุทธิอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน เป็นราคาหักส่วนลดโปรโมชั่นแล้ว ค่างวดตลอดอายุสัญญาครับ จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับผม มาดูตัวรถกันครับนะ ตัวนี้มาในโฉมสีเทาดำนะครับผม มาในโฉมสีเทาดำนะครับ อ่า นะครับ ไฟหน้าก็จะเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วนะครับนะ คันนี้รุ่นย่อยคือเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ รุ่นย่อยคือตัว E นะครับ ระบบเกียร์ออโต้ อ่า นะครับ รองท็อปเลยคันนี้นะครับไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ มีไฟ Daylight แล้วก็ไฟเลี้ยวสอดแทรกอยู่ในโคมโคมเดียวเลยนะครับผม อ่ะ มาดูด้านข้างของตัวรถครับ ล้อแม็กเป็นล้ออลูมิเนียมเดิมๆ จากศูนย์ Honda อ่า นะครับ เป็น อ่า สีเงาตัดสีดำนะครับ สวยงามมากเลยตัวนี้นะครับนะ มาพร้อมกับคิ้วสแตนเลส นี่เป็นไง สวยๆกันไปเลยนะครับผมนะ ตัดกับสีรถได้อย่างดีเลยนะครับนะ คันนี้ก็เป็นกระจกไฟฟ้ารอบคัน กระจกมองข้างก็เป็นแบบพับไฟฟ้าและปรับไฟฟ้าด้วยนะครับนะ ที่สำคัญ เพอร์เฟคคาร์ ของเรานะครับ เด่นในเรื่องรับประกันตัวรถนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกอไม้นะครับ ตรวจเจอรับซื้อคืนเต็มจำนวนเงินมาดูกันจริงไหมนี่แผ่นเพจนะครับ อยู่ครบถ้วนเลยนะครับ แล้วก็หมุดจะต้องไม่มีรอยตอกหรือกระแทกเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะ เป็นเดิมๆจากศูนย์เลยนะครับน็อตประตูยังไม่เคยขยับเลยนี่ ทั้งตัวในทั้งตัวนอกนะครับผม อ่านะครับ อ่ะให้ดูเม็ดอาร์คกันสักนิดนึงนี่ครับ ของเดิมต้องเป็นแบบนี้นะ ถ้ารถมีตำหนิหรือมีอุบัติเหตุมาตรงนี้จะเรียบเนียนไปหมดเลยนะครับผม อ่ะโอเค ไปดูประตูหลังกันบ้างนะครับผม มีตัวกันกระแทกใส่มาครบเลยนะคันนี้ อ่ะมา อ่ะนะครับเห็นไหมสีภายในจะเป็นสีเดิมๆหมดเลยอ่านะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูตรงนี้กันบ้างมีไหมเพราะปกติรถถ้าโดนเบียดจากตรงนี้มานี่เห็นไหมตรงนี้จะต้องเป็นอ่าเรียบเนียนไปหมดเลยแต่นี้รถเป็นสภาพเดิมนะครับบอดี้สวยเลยนะครับคันนี้อ่า โอเคนะครับมา ด้านหลังกันบ้างครับผมคันนี้นะครับฝาท้ายก็จะเป็นตัวแบบเปิดแบบไฟฟ้าด้วยนะครับผม อ่านี่ครับผม สะดวกสบายสะดวกสบายนะครับผมนะก็พูดง่ายว่าผู้หญิงใช้งานก็ไม่ต้องมายกให้มันดูหนักนะครับนะตัวนี้ก็ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายเบาะหลังนะครับแถวที่สามนะครับสามารถพับได้เก็บของได้นะครับผมอ่านะครับน็อต ฝากระโปรงนะครับเดิมๆเลยยังไม่เคยขยับนะครับผม นี่นะครับบอดี้สวยนะครับของเรา นี่นะครับผมอ่ะปิดกันบ้างปิดก็แค่เพียงกดปุ่มแค่นั้นนะครับ นี่ มีกล้องมองหลังนะครับนี่พร้อมใช้งานเลยนะครับนะคันนี้ใครสนใจอยากซื้อคนเดียวนะครับนะปรึกษาได้เรามีไฟแนนซ์รองรับถึงสิบสถาบันการเงินนะครับออกง่ายได้ทุกอาชีพพนักงานบริษัทข้าราชการธุรกิจส่วนตัวเจ้าของกิจการผู้รับเหมาหรือจะรวมไปถึงเกษตรกรนะครับนะขอเพียงแค่มีรายได้ตั้งแต่ สองหมื่นเจ็ดพัน หรือ สองหมื่นแปดพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวได้เลยถ้ารายได้ไม่พอตามเกณฑ์นะครับสามารถนำคนในครอบครัวมากู้ร่วมได้ติดแบล็คลิสต์ได้ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคนกู้ร่วมครับผมมาดูด้านขวาของตัวรถกันบ้างนะนี่ครับ อ่านะครับผม เบาะหนังสีดำนะครับนะทั้งสามตอนนะครับเป็นเบาะหนังสีดำหมดเลย อ่านะครับผมมีแอร์หลังให้ด้วยตัวนี้นะครับนี่ หมดกังวลเรื่องแอร์ไม่ถึงเบาะที่สองหรือเบาะที่สามนะครับผม อ่านะครับนะของเราจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการนะครับมูลค่า สองหมื่น บาท เพอร์เฟคคาร์ ดูแลให้นะครับผมอ่ะมาดู ทางด้านของคนขับและเดี๋ยวพาไปดูภายในพร้อมกันเลยนะครับผมอ่ามาดูครับผมเริ่มจากนี้ก่อนเลยเห็นไหมบอกไปแล้วว่าเป็นอ่ากระจกไฟฟ้านะครับรอบคันเลยนะครับนี่ เซ็นทรัลล็อกมีใช้งานได้ปกตินะครับ ลำโพงเสียงกลางเสียงแหลมครบถ้วนทั้งสี่ประตูนะครับผมอ่ะถัดลงมานะครับคันนี้เป็นระบบกุญแจ keyless นะครับแล้วก็เป็นระบบ push start ด้วยนะครับอ่านะครับมีเรามีตัวอ่าปรับตำแหน่งไฟหน้านะครับต่ำสูงได้นะครับผมนะอ่าระบบการลื่นไถลมีเปิดฝาท้ายจากในรถได้นะครับอ่ะพวงมาลัย multifunction ครับคันนี้นะฝั่งขวาก็จะเป็นตัวล็อกรอบความเร็วหรือเรียกว่า Cruise Control นะครับนะอ่าสามารถขับด้วยความเร็วคงที่และล็อกรอบไปได้เลยนะครับผมฝั่ง ซ้ายนะครับก็จะเป็นตัวเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดรับสายโทรเข้าโทรออกนะครับนะพวงมาลัยตัวนี้ก็จะมี Airbag ในตัวด้วยนะครับผมนะในส่วนของเครื่องเล่นหรือวิทยุนะครับตัวนี้จะเป็นเดิมๆจากศูนย์ Honda นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ ยู เอส บี ได้นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เล่นได้ทุกระบบนะครับ ระบบ แอร์ ก็จะเป็น แอร์ ออโต้ แบบนี้เลยนะครับ ดิจิตอลออโต้แบบนี้เลยนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับ นี่เบรกมือมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะครับ คันนี้มีที่วางแก้วให้ด้วยในส่วนของคอนโซลกลางนะครับผม และที่ใส่ของเห็นไหมฮะ อ่ะ มีจุดปล่อยไฟตรงนี้แล้ว สิบสอง โวลต์ หนึ่ง จุดแล้ว ยังไม่พอมีตรงนี้อีกนะครับนะ จุดเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ หรือจุดปล่อยไฟ สิบสอง โวลต์ อีกหนึ่งจุดก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม ครบถ้วนกันไปเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูภายใต้ฝากระโปรงกันบ้างครับคันนี้ ฟืบ นี่ครับ สองจุดสี่ วี เทค นะครับตัวนี้นะครับ สองจุดสี่ ไอ วี เทค ตัวนี้อ่านะครับ เครื่องยนต์ สองพัน สองพันสี่ร้อย ซีซี บอกได้เลยว่าอัตราเร่งอัตราทดไม่ต้องเป็นห่วงครับ คันนี้ตอบโจทย์มากนะครับนะ ใครที่เป็นคนชอบขับรถเร็วหรือ อ่าเป็นแบบว่าวัยรุ่นสไตล์แบบอารมณ์โฉบเฉี่ยวหน่อยตัวนี้ได้เลยนะครับผมนะอ่ะน็อตฝากระโปรงยังไม่เคยขยับเห็นไหมฮะอ่านะครับนะ นี่น็อตฝากระโปรงยังไม่เคยขยับทั้งทั้งสองฝั่งเลยนะครับนะมีรอยแต้มสีมาร์กสีจากโรงงานอยู่ค่อนข้างที่จะครบถ้วนเลยคันนี้นี่ครับ น็อตไม่เคยขยับเลยในส่วนของคานหน้านี่ครับผม อ่ะโอเคครับผมย้ำราคาให้อีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้เป็น Honda CR-V นะครับ สองจุดสี่ อี ระบบเกียร์ออโต้ ซี วี ที รถปี สองพันสิบเจ็ด สีเทาดำนะครับ เลขไมล์ใช้งานมาแค่ หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะครับ กับราคาขายเน็ตสุดหักส่วนลดแล้วนะครับ เหลืออยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ แปดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท ผ่อนค่างวดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับนะ มีผมมีไฟแนนซ์ส่งเซ็นได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับนะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็สามารถซื้อรถกับทาง Perfect Car ของเราได้นะครับ รวมไปถึง สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย ขอเพียงแค่มีอาชีพชัดเจนแค่นั้นนะครับ แล้วอีกอย่างครับ เราฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการนะครับ มูลค่า สองหมื่น บาท ฟรีไปเลย ฟรีไปเลยนะครับนะ หลัง เรื่องผ่านแล้วส่งมอบรถก็มีบริการส่งรถฟรีทั่วประเทศไทยรวมอยู่ในโปรโมชั่นตรงนี้ด้วยนะครับผมนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีฟรีนะครับ ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนนะครับ คอยดูแลลูกค้าของเรานะครับนะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับนะ หนึ่ง ปีเต็ม อันนี้เราอยู่ในโปรโมชั่นของเราด้วยนะครับผมนะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะครับผมนะ ก็ก่อนจะไปกันนะครับ ฝากกดไลค์คลิปนะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพื่อไม่ให้พลาดรถเข้าใหม่ของ Perfect Car ของเราครับ วันนี้ชงขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ